มาแวะอ้วนที่โรงเรียนครับแต่อ้วนไม่อยู่ห้องครับ กำลังไปขาย ขนมให้ เพื่อนๆห้องอื่นครับ อยู่โน่นครับอ้วนอ้วนอยู่โน่นเอาไปไหนแล้ว มาโน่นแล้วครับอ้วนเป็นคนถือตังค์ครับไปโน่นแล้วครับ โหขายขนม ไปขายขนมกับเพื่อนๆครับ ไปโน่นแล้วครับ <laughs> อะไรมีขนมด้วยเหรอ อ้าว อะไรของเขาวะเนี่ย สภาพขนมที่ขายครับห่อเท่าไหร่วะเนี่ยห้าบาทหรือว่าสองบาทวะ หรือว่าบาทเดียววะเนี่ย อ้วนมาแล้วครับ
สวัสดีครับครูยัง